เย้อีแม่มาแล้วเว้ย ตามมาเลยครับ ผมจะพาไปหาความสุขสนุกครับ อ้าวนี่พ่อตัดหญ้าอยู่ครับ พวกผมก็ละลาแบบนี้แหละครับ อ้าวพี่โอเลี้ยงไม่สะใจหรืออ่ะลงไปเลย ไอ้มักน้ำอีหลีมันเย็นดี เอ้าอีพ่อพาเล่นบาดเสียวจังเลยเว้ยเว้ยเว้ย พ่อกับแม่พาม่วนต่อเลยครับ อ้าวพ่อพาเล่นต่อสู้ต่อครับทีนี้ อีแม่พาชมสวนต่อครับ อันนี้เป็นมะพร้าวครับผม เริ่มทยอยกินได้แล้วนะครับพี่ช็อปผมชอบมากเลยครับ มาถึงท้ายๆคลิปแล้วนะครับ
ตึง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 แต่แนวยาวยาวยาก็ว่ายาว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 ป่องน้ำป่องมะม่วงเจ้าน้อง
โป้ยมค่อยๆโป้
เดินนางเดือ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 ตึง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 
ยาน แล้วเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
มาหาพ่อ มามาบอก